ช่วงนี้มีเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับแบงค์เลสเตอร์นะครับซึ่งเป็นอินฟูชื่อดังเขาดังกว่าพี่เข้มมากเลยนะครับ ก็คือแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ โดนแกล้งเป็นตัวฮาเป็นตัวโจ๊กของอินฟูคนอื่นๆนะซึ่งตัวน้องแบงค์เนี่ยเขาก็ อยู่ที่ตรงนั้นน่ะเพื่อเงินนะครับ ประวัติของตัวน้องแบงค์เนี่ยเขาน่าสงสารมากนะพ่อทิ้งแม่ทิ้งตั้งแต่ตัวของน้องแบงค์เนี่ยอายุ น่าจะประมาณ3เดือนเนาะเท่าที่ตามข่าวมา3เดือน ถูกทิ้งให้อยู่กับยายเพียง2คน นะและแบงค์ก็ต้องดูแลยายซึ่งยายแก่มากแล้ว ก็ต้องเลี้ยงยายนะยายก็คือแก่มากๆอ่ะเดินเหินอะไรก็ลำบากนะพ่อแม่ทิ้งไปเลยตั้งแต่แยกทางกันก็ทิ้งไปเลยไปกันคนละทาง นะ เด็กคนนี้ก็ต้องเติบโตมาด้วยความยากลำบากจำเป็นจะต้องสู้ชีวิตนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยน้องแบงค์เขาก็มีการขายพวงมาลัยนะ ขายพวงมาลัยที่ไม่ใช่พวงมาลัยรถนะที่เป็นเขาเอาไว้ไหว้ เขาเรียกว่าอะไรที่เอาดอกไม้มาร้อยอ่ะ เอาไว้ให้คนไปไหว้นะไหว้รถไหว้ศาลพระภูมิอะไรพวกนี้นะครับ แล้วน้องเนี่ยเขาก็มี ความอยากแรปนะครับเขาก็มีการ skill การแรปการร้องจึงทำให้เป็นที่ถูกใจกับผู้คนรอบข้าง แล้วก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีรายการชื่อดังเนี่ยเชิญไปออกนะไปออกทีวีแล้วทีนี้น้องแบงค์เขาก็เลยแบบพูดไปเรื่อยตอนนั้นก็มีดราม่า นะก็สังคมก็จะด่าน้องเขานะครับ ว่าเอ้ยอันนี้ไปแอบอ้างคนนั้นคนนี้นะไปเป็นดาราไปแสดงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะมันไม่จริงอย่างเงี้ยคนเขาก็ด่านะครับ ตอนนั้นน้องแบงค์ก็ได้บทเรียนนะครับแล้วเขาก็พยายามสร้างชื่อเสียงตัวเองในด้านที่ดีนะพอเขาได้บทเรียนปุ๊บเขาก็ทำตัวเองในด้านที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้ว พวกอินฟู คนที่เริ่มมีชื่อเสียงหน่อย นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินฟูแบบทรง A นะทรง A ก็คือเอเย่นนะ เป็นพวกที่มัน bad bad หน่อยอ่ะ ตลาดล่างบางคนจะเรียกว่าพวกตลาดล่างมันจะดูกุยกุยนิดนึง คอนเทนต์พวกนี้มันจะรุนแรงมากเลยนะครับมันจะแกล้งนะให้น้องแบงค์เนี่ยก็เลยต้องโดนให้กิน ให้กินฉี่ ให้กินเจลหล่อลื่นนะเจลหล่อลื่นที่เขาเอาไว้ ใช้ตอนมีเพศสัมพันธ์น่ะ แล้วก็ทำอะไรที่มันน่าสงสารน่ะสงสารน้องเขามากเลยนะครับ ซึ่งคนพวกนี้เขาก็อ้างว่า ช่วยน้อง ให้น้องเนี่ยได้มีชื่อเสียง นะให้น้องได้ดังมากขึ้น จนกระทั่ง ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่า น้องแบงก์ก็ไปกับไอ้แก๊งพวกนี้แหละ แล้วก็โดนท้าให้ไปกินเหล้า ตามเนื้อข่าวตอนแรกๆเลยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ากินเหล้า1กลมนะหมดเลยเพียวๆเพียวๆก็คือไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำแข็งไม่ใส่โซดา มีเหล้าเท่าไหนก็กินเท่านั้นน่ะมีเป็นขวดก็กินให้หมดขวด ก็จะได้ 30,000 นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตายนะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นพิษ นะก็จะมีคนออกมาพูดให้ความรู้เรื่องแอลกอฮอล์เป็นพิษซึ่งมีคนพูดเยอะแล้วเนาะ ออกมาคุยออกมาด่านะเรื่องอินฟูพวกนี้เยอะแล้วนะครับ แต่วันนี้พี่เข้มจะชวนคุยเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งมันมีความเชื่อมโยงกันกับเรื่องความรักนะเดี๋ยวขอทดไว้ก่อนนะขอเล่าต่ออีกนิดนึง เรื่องการตายของน้องแบงค์เป็นเรื่องที่ดังมากนะ หลายคนก็ เขาเรียกว่า เอาตัวรอดนะพอไปตามเขาตายก็เอาตัวรอด สังคมก็ด่านะครับสังคมก็ด่าทีนี้พ่อแม่น้องแบงค์ก็โผล่ออกมานะแม่โดยเฉพาะแม่เนี่ยโผล่ออกมาเหมือนโกรธมากนะแต่ว่าทิ้งไปตั้งแต่เด็กนะก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยในรายการต่างๆว่าแบบ ก็แม่ทิ้งไปจริงๆอ่ะนะ <laughs> ยายก็ยอมรับว่าก็แม่มันทิ้งไปจริงๆ จริงนะ ยายน่าจะพูดในรายการโหนกระแสนะครับ คนก็เลยเริ่มขุด เรื่องของอินฟู พวกทรง A ทั้งหลายเนี่ยทรงซอสทรง A ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ออกมานะ สังคมก็ไม่ชอบแม่น้องแบงค์ด้วยมั้งเท่าที่ดูแล้วอ่ะเนาะแต่ว่าสงสารยายนะครับ อ่ะเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ นะแต่ ส่วนเรื่องเงิน 30,000 เนี่ยไม่รู้ 30,000 จริงหรือเปล่าเพราะว่าบางข่าวเขาก็บอกแบนละหมื่น 3 แบนอะไรแบบนี้นะซึ่งมันก็เยอะเกินไปนะ จริงๆไอ้เรื่องข่าวเรื่องแอลกอฮอล์เป็นพิษเนี่ยมันเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปีนะครับคือเรื่องของลัลลาเบล อันนั้นก็จะเป็นพริตตี้เหมือนกันโดนหลอกล่อ นะโดยแก๊ง นะแก๊งที่จ้างพริตตี้ไป นะจ้างให้ไปกินแอลกอฮอล์เพียวๆนะสรุปแล้วก็คือเสียชีวิตนะเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นพิษเพราะดื่มมากเกินนะครับใครที่เป็นสายดื่มก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้